ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้นะทุกคน โอ้โหป้าดาพาลุย นี่นะคะหัวหน้าทีมเรานะคะ วันนี้ทีมเราอยู่ครบ
เอ้าทำไมกล้องเรามันบอกอุณหภูมิร้อน
อ้าวมันร้อนจิจ้าเธอ
เข้าร่มหน่อย
โอ้
เราก็จะมาดูแลด้านหน้าองค์ปู่นะคะ ปรับปรุง
ลุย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 
ภูมิทัศน์นะคะ โอ้เราใช้มือแบบนั้นเลยบ่
ใช้มือเลย
โอ
นี่ไงเสียมก็มีเสียมน้อย
้ โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังใช้มือลกเอา
ถอนเลยไหม
ไม่ เราเหลือดอกไม้ไว้นะ
เราย้ายมุมไหม ยังไงมันก็จะได้เห็นกัน
อ่อนอยู่นะ
มันกำลังขึ้นนะปุ๊มัน
ทั่วหน้าไง
มันกำลังขึ้น
ละอ่อนมันละอ่อน
อ่อน
โอ้มันละอ่อนบ่
ฮะค่ะบอกว่าวัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อ
เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น
อันนี้มันวัยรุ่นหรือวัยโต๊ะแตะ
ไม่ย่ามันกำลังวัยรุ่นอยู่
มันวัยโต๊ะแตะนะนี่
เออไว้โต๊ะแตะอยู่
ถ้าวัยรุ่นมันจะกว่านี้นะ
อันนี้วัยกลางแล้วนี่
โอ้ยค่อยกำลังจะถอนแล้ว
อุ้ยทานตะวันนะนั่นน่ะ
เกือบจับแล้ว
เออ
ไม่เห็นแบบมัน
อย่าห้าวได้อย่าห้าวได้เบิ้งเลยได้
โอ้บอกอย่าหาวนะอย่าหาวนะใช่ไหม
อย่าห้าวได้
อันนี้คือดอกไม้ใช่ไหมนี่มันผักเสี้ยนนี่
ผักเสี้ยนนี่ดอกไม้นะ
โอเคค่ะ
นี่ผักเสี้ยนแล้วนี่
โอเคค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เสี้ยนนะนี่
แล้วก็นี่เหลืองๆนี่ก็คือเสี้ยอะไรนะสร้อยไก่สร้อยไก่
อะไร ฮะ
สร้อยไก่
ไหนช่อยไก่
ดอกสร้อยไก่ดอกสร้อยไก่
นี่
อ๋อเหรอ เฮ้ยอันนี้ล่ะ หญ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ ย่า ตากับยายก็เอาไปหมดเลย
เออเอาประคมนี่เราเอาไว้ไหม
เอาไว้กิน
เฮ้ยเอาไปกินเหรอ ประคมพร้าวนี่นี่
เดี๋ยว เราก็มาเก็บไปผัดไง
ประคมพร้าวนี่เหรอ โอเค กินแล้ว
เราก็เก็บอะไรก็ไม่รู้
พี่สั่งมาแล้ว
เราก็เก็บแต่หญ้า
พี่เจ้า แต่ตอนนี้เราก็คือกำลังระวังระเวงนะคะว่าอันไหนหญ้าอันไหนดอกไม้
กำลังจะตาลายแล้วเนี่ย
นั่นแหละเราถึงเอาเสียมถากไม่ได้นะเราถึงได้มาหลกเอานะเพราะว่ามันปะปนกันเนี่ยมัน
นะทุกคน เออ จังซี่มันต้องถอน
จังสี่มันต้องถอน
ได้หัวข้อคลิปแล้ว
ถอนรากถอนโคน
ได้หัวข้อคลิปแล้ว
วันนั้นก็ถอนวันนี้ก็ถอน
วันนี้ก็ถอนวันนั้นก็ถอน ถอนจังซี่
ถอนแล้วก็ดอกไม้เขาก็สีใหญ่แล้วบัดนี้ก็
เนาะ เพราะว่า
พอดีก็จะ
ถ้าเราใช้เสียมเสาะนี้มันก็จะทำให้
ไปหมดเลยดอกไม้ไปหมดแล้ว
ไปเบิด
มันก็สีเหี่ยวไปน้ำเนาะ
หัวมันไปเบิดนั่นแหละมันบ่เหย้าแล้ว
บ่ <laughs> เอามีไหนมันคือฮะมันก็เหี่ยวนำเลยคือ
มันปนกันเดี๋ยวมันดีกยาก
โอ้ มันก็ลีเนี่ยแล้วจากอันเลยผักชีนจากอันเลย
อ้าวใครเรียกแม่เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อรถใครมา
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน ต้องฟาดด้วยเหรอถอนแล้วต้องฟาดด้วยใช่ไหม
เอาสลิดออก
โอ้ งานนี้ไม่ได้ฟาดแล้วทุกคน
เตะก็ได้เตะเหมือนเตะก้าเลย
เอาแบบอันนั้นนะ
แม่ดาอดใจไม่ไหวต้องฟาดแล้ว FC
ไม่ได้ฟาดแล้วทีนี้ แต่เราคงไม่ใช่นั่งขอทานใช่ไหม
มันไปไม่นั่งขอทาน FC นะ
เออ
ถอนหญ้าอยู่
เราทำงานเราถอนหญ้า
อันนี้เราไม่ได้นั่งขอทานใช่ไหม
ไม่ได้ขอทานเลย
อ๋อ เอาฟาดไปไม่ได้
แต่ขอทานคงไม่ได้ทำแบบเนี้ยต้องมีคุถังกะละมังไปนั่งด้วย
ขอทานเดี๋ยวดูคลิปให้หน่อยนะ
อืม
แต่ขอให้ดูคลิปให้หน่อยนะคะ
ดูคลิปให้เป็นกำลังใจหน่อยนะ
แต่ขอดูคลิปให้หน่อยด้วย
เราจะได้มีพลัง ในการทำงานเนาะแม่พี่
นี่
เออ กำลังใจนี่คือยาวิเศษเลยนะ
เพื่อนๆระวังนะ
เหมือนได้ยาดี
อะไร
ตดจะออก
โอ้โห เต็มเต็มแล้วนะเพื่อน ถ้าตดนะกล้องของเราเต็มเต็มแล้วนะเพื่อน
เออนี่ไงของเราเต็มๆเหมือนกัน
เออไม่เป็นไร เขาคงรู้ว่าตดใคร
โอ้เสี้ยนฝรั่งตรงนี้อ๋อคุณพูนดูนี่ แบกมาไว้ปลูกก็ได้นะ
เออไม่ได้
มันเยอะเลย
อ้าวเพื่อนบัญชีอันนั้นก็
มันใหญ่ๆกันแต่ว่ามันปลูกมันก็ไม่ค่อยอยากติดแล้วนะไม่เหมือนเราหว่านเอา
บอก
ปลูกแล้วมันไม่ค่อยอยากติด
อ๋อติดมันนั้นบอกเฮ้ยคล้ายๆกับมันเหย่าบอก
เออปลูกเอาไปปลูกหลายรอบแล้ว
เขาย้ายทีแล้วมันเหย่าเนาะ ปุ้ย เมื่อบ้านแล้วบ่
อะไร
<laughs>
ถามว่าคอยถอนหยังก้นนี่ คอยก็ย่างกายไป
ตอนนี้ยัง
ยับเข้ามา
ข้ามมา
ตอนยัง
ใกล้ๆยับเข้ามาใกล้ๆ
ต้นใดเป็นต้นใด
ฟาดไปเบิดเลยบ่
มันก็จังว่าเขาก็จังว่าเขาก็สีตาลายแล้วนี่
ฟาดไปเบิดเลยบ่
ก็สีไล่ตาได้นี่
อืม
จังได้ยาจังอันนี้ดอกไม้ได้นี่
มันอ่อนเฮ้ย
แต่ไม่เป็นไร
อ้าวขึ้นแล้วนี่เสี้ยนฝรั่ง
ถ้าอันไหนพังมือมันก็
ไม่เป็นไรให้เขาไปเถอะ
เออมันเด็ดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แบบมันพังมือไง แต่เราก็ว่าเราทรงติดนะ
อะไรเหลือก็เอา
เจ้าที่มันต้องถอน ถอนรากถอนต้น
เวลาไปแล้ว ข้ามไปฟังข้างไปเนาะ
เอาไหน
ข้ามด้วยของเราไปกินมากระถิน
เออเดี๋ยวข้ามฟัง
คนซ้อนมากระถิน
เดี๋ยวข้ามฟัง
โอ้พระเจ้า
อะไร
อะไร
โอ้มันหุ้มให้แล
โอ้
้ว
โอ้
โอ
ตกใจห้มดเลยคิดว่าเจออาจงอาง
ตกใจหมดเลยนึกว่าเจอรังแตน
เราจะได้วิ่งก่อน
เราจะได้วิ่งก่อน
เอามันหมเห็นบ่นี่เห็นบ่
นี่เลย
โอ
มันหุ้ม้ให้ห้าวเย็นๆหน่อย
องค์ปู่ช่วยเราแล้ว
ปู่ว่าเอาร่มไปลูกหลานเลย
ปู่กางร่มให้เราแล้ว
ปู่กางร่มให้เราแล้ว
เนี่ยมันจะชอนอยู่กับหญ้าเลยนะ
อืม
ที่ว่า
โอ้ยฟังเสียงสอนที่เป็นตะมวนแท้กรอดกรอดกรอด
ว่ากินยาบ่เฮ้ย ห้อยกำฮุบเลยได้
นั่นเหรอฟัง
มังนี้มันไม่ได้ดอกไม้ก็ได้เด้กำฮุบเลยได้
ฟังเสียงสอนที่เป็นตะมวนแท้
น้อยอยู่
โอ้ยรถเหลือง
อะไร
โอ้
<laughs>
ยเอามาพุนี่
ยังสิไปน้ำเขาบ่
จ้าจะแม่นยังไง
กูสิไปน้ำเขาบ่
อย่านะอย่านะ
ไปน้ำเหลืองเหรอ
ทำให้สวติดเรื่องของไหนวะ
ใจเย็นๆพอเถอะ
ก็จะ
เราจะได้ เราก็บอกว่าใจเย็น หลังร้านค่อยแบบ
ฟังเสียงไอ้ที่ เป็นแต่แปลกเลย ควายน้อยกินยาเนี่ย
จากมันนี้นะคะ
กวาด
กวาดแล้วสิ
อืม
ปวดปวดปวด
ห้าเพิ่งแล้วเนาะเข้าไปนั่งมึงค่อยกินยาน่ะแต่อันต้นไปเนาะ
อืม อืม
มันละกัดพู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 ดไป
อ๋อเป็นตะโมนแต่เสียงลุกงาย
ยากฟันหนู
อืม เดี๋ยวมีตังค์
อันนี้กำเฮาอันเฮาขุดพร้อมมันละพอดีโถนละพอดีลุกงาย
อืม
โอ้ค่อยเกือบมาทันตะวันไปแล้ว <laughs> ค่อยเกือบซาวใส่แล้ว ยังดีที่กระจ้งทัน
อันนี้ไม่ได้หาเห็ดหาหอยนะ FC นะ
ไม่ได้หาหอยใช่ไหม
หายาก
หายากใช่ไหม โอเค นะทุกคนเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ ช่วยกันดูแลนะคะ ด้านลานองค์ปู่ด้านหน้านะคุณ ก็เราจะถอนหญ้าออกแล้วก็ให้ ต้นไม้ขึ้นสวยๆนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะลุยให้จนถึง ริมเนาะ ริมเลยนะคุณแล้วก็คือ ในการ แล้วมุมนี้เราค่อยมาลุยกันต่อ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ